สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับห้องภาษาอังกฤษกับครูหมิว วันนี้ครูหมิวก็จะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพในฝันกันนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ เริ่มที่คำศัพท์แรกกันนะคะ คุณครู ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า teacher เด็กๆออกเสียงตามครูนะคะ teacher แปลว่า คุณครู คำศัพท์คำถัดไปนะคะคำว่า ตำรวจ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า police police ออกเสียงตามคุณครูนะคะ police แปลว่า ตำรวจค่ะเด็กๆ คุณหมอ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า doctor doctor แปลว่า คุณหมอมีคุณหมอแล้วก็ต้องมีพยาบาลใช่ไหมคะ พยาบาลภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า nurse nurse ออกเสียงตามคุณครูนะคะ nurse แปลว่า พยาบาล คำศัพท์คำถัดมานะคะคำว่า farmer farmer แปลว่า ชาวนา คำศัพท์คำถัดมานะคะ พ่อครัว ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า chef chef ออกเสียงตามคุณครูนะคะ chef แปลว่า พ่อครัวหรือแม่ครัวคนทำอาหารนะคะเด็กๆ คำศัพท์คำสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ นักร้อง ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า singer singer ออกเสียงตามคุณครูนะคะ singer แปลว่านักร้อง เรามาทบทวนคำศัพท์ที่คุณครูได้สอนไปเมื่อกี้อีกหนึ่งรอบนะคะ เริ่มที่คำแรกคำว่า teacher teacher แปลว่า คุณครู คำที่สองคำว่า police police แปลว่า ตำรวจ คำที่สามคำว่า doctor doctor แปลว่า คุณหมอ คำที่สี่คำว่า nurse nurse แปลว่า พยาบาล คำที่ห้าคำว่า farmer farmer แปลว่า ชาวนา คำที่หก คำว่า chef chef แปลว่า พ่อครัว คำที่เจ็ด คำว่า singer singer แปลว่า นักร้อง สำหรับคลิปนี้ครูหมิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย